หยุดฟังทางนี้นะคะ หลังจากที่แม่มีปัญหานะคะ การติดเชื้อแบคทีเรียตรงจุดซ่อนเร้น เพราะคิดว่าตัวเองทำความสะอาดดีแล้ว ไม่ว่าจะล้างด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำสบู่นะคะทำให้มีกลิ่นตรงจุดซ่อนเร้นแล้วก็ทำให้แม่เป็นฝีนะคะทำให้แม่ต้องกินยาฆ่าเชื้อและล้างแผลอยู่เป็นเดือนเลย หลังจากไปพบแพทย์นะคะ แพทย์แนะนำให้ใช้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นโดยเฉพาะ แม่ก็เฟ้นหาอยู่นานกว่าจะจะมาเจอผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นของลาพีชนะคะ เขาเป็นโฟมทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นด้วยสูตร พี เอช Balance ช่วยทำความสะอาดจุดซ่อนเร้น อย่างอ่อนโยน มีกลิ่นหอม ลดการสะสมของสิ่งสกปรกและแบคทีเรีย เพื่อสุขอนามัยที่ดีในชีวิตประจำวันมีส่วนผสมของดอกคาโมไมล์และคอลลาเจนจากธรรมชาติ ที่ร่วมกับวิตามิน บี สาม และโปรวิตามิน บี ห้า ผ่านการรับรองจากสถาบันแพทย์เดิมสแกนเอเชียปราศจากการก่อปราศจากสารก่อการระคายเคือง ช่วยปรับสมดุลยับยั้งการสะสมของแบคทีเรียและสิ่งสกปรกต่างๆ ลดกลิ่นอับชื้นไม่พึงประสงค์ ให้ความชุ่มชื้นและผิวกระจ่างใสขึ้นนะคะ โฟมเขานุ่มมากค่ะ ใช้แล้วแฟนยังชมเลยค่ะ ว่ากลิ่นหอม จิ้มตะกร้าได้เลยค่ะ